สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอ่านะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ที่จอดอยู่นี้นะครับก็เป็นรถทัวร์ของบริษัทขนส่งจำกัดนะครับสายสามหนึ่งสุรินทร์กรุงเทพนะครับผมใครจะเข้ากรุงเทพก็ อ่ามีรถด่วนบขสนะครับผมแล้วก็รถทัวร์สายสองเจ็ดสี่นะครับผมสุรินทร์ราชสีมานะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศผู้โดยสารก็นั่งรอรถกันอยู่นะครับผมที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีรถสองแถวนะครับ อ่าคอยให้บริการอยู่เลยนะครับผมก็มีหลายเส้นทางนะครับผมปราสาทแดงมุดปราสาท ตานีนะครับผมอ่าปราสาทแดงมุดปราสาทตานีปราสาทสังขะปราสาทกันตรวนนะครับผมอ่าเดี๋ยวก็จะพาเดินชมบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อ่านี่บรรยากาศนะครับที่บขสอำเภอปราสาทนะครับผม นะครับบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับก็มีรถทัวร์รถอะไรหลากหลายเส้นทางนะครับวันนี้ก็ไปช่องจอมนะครับผม ไปช่องจอมนะครับผมนะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อ่าก็ที่บขสอำเภอปราสาทนะครับก็อยู่ใกล้ตลาดเลยนะครับผมเนี่ยครับก็มีตลาดนะครับก็ถือว่าอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับผมนะครับผมตลาดนะครับผม นะครับบรรยากาศนะครับรถทัวร์สายสองเจ็ดสี่นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้วันที่สิบสองสิงหาคมนะครับผม สองห้าหกเจ็ดอันนี้ก็เป็นรถปราสาท โอ้รถสองแถวนะครับผม ตายุนะครับผมอ่าก็ เนี่ยครับผม เอ่อรถสองแถวนะครับก็ยังคอยให้บริการอยู่นะครับที่บขสอำเภอปราสาทนะครับผมนี่นะครับผม ยังให้บริการอยู่นะครับผม รถ นะครับผม บรรยากาศที่บขสปราสาทนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนอยู่ใกล้ตลาดเลยนะครับผม ที่บขสปราสาทนะครับก็มีรถหลายเส้นทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถสายสามหนึ่งเข้ามาใช้บริการนะครับ สายสองเจ็ดสี่นะครับผมสายเก้าสองหกนะครับผมรถเชิดชายสาย อ่าสาย การถสายแปดหนึ่งห้าระยองนะครับผม นะครับผมก็มีรถระยองนะครับผมรถทัวร์สมบัติทัวร์นะครับสายเก้าสี่ศูนย์นะครับผม ก็เข้ามาใช้บริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม บรรยากาศเช้าๆนี้นะครับผม นะครับผมบรรยากาศ ใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมที่บขสอำเภอปราสาทนะครับผม ก็ถือว่าเป็นบขสขนาด ไม่ใหญ่มากนะครับผม นะครับผม ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม อ่า นะครับผม บรรยากาศ เช้านี้ที่บขสอำเภอปราสาทนะครับ ก็มีรถสองแถวนะครับอันนี้ไปกาบเชิงนะครับผมสองแถวที่กำลังจะออกมานี้นะครับผมไปกาบเชิง อ่านะครับผม นะครับผม เอ่อรถบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผมก็ รับผู้โดยสารเสร็จแล้วก็ ให้บริการนะครับผม นะบรรยากาศที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม นี่ก็รถทัวร์บริษัทขนส่งจำกัดนะครับผม อ่านะครับ นะครับก็เป็นบรรยากาศภายใน นะครับผมที่บขสอำเภอปราสาทนะครับผม ก็มีหลายบริษัทนะครับรุ่งเรืองทัวร์สมบัติทัวร์เชิดชัยทัวร์นะครับผมสวัสดีสุรินทร์บริษัทขนส่งจำกัดนะครับผม รถร่วมสายสองเจ็ดสี่นะครับผมหลายบริษัทมากๆเลยนะครับที่บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับที่ บขสอำเภอปราสาทนะครับผมเนี่ยบรรยากาศ รถสองแถวก็เยอะนะครับผม อ่านะครับบรรยากาศนะครับก็มีสองแถวไปประโคนชัยนะครับอันนี้ก็ไปกาบเชิงนะครับผม รถสองแถวคอยให้บริการนะครับผม ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมอ่ะใครที่จะเดินทางมาบขสปราสาทนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมในส่วนตรงนี้ ไกลๆนะครับรับ บริการเลยนะครับผม บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่บขสอำเภอปราสาทนะครับผมอ่ะยังไงใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม